มีเพลงที่ร้องว่า หัวใจเท่ากำปั้น มันจริงไหมจริงค่ะ คือให้เรา กำมือของเราเนี่ย มันเท่ากับขนาดของหัวใจของเราจริงๆฉะนั้นคนที่ มือใหญ่ๆเนี่ยพอกำมือเข้าไปเนี่ยอู้เห็นเลยอ๋อหัวใจเขาใหญ่ หัวใจ มีตอนไหนล่ะ หัวใจนี่เป็นอวัยวะแรกของร่างกายที่เริ่มทำงานตั้งแต่เรายังเป็นตัวอ่อนเมื่ออายุแค่6 สัปดาห์เท่านั้น ในท้องแม่นี่หัวใจเต้นแล้ว แล้ว หัวใจมันทำงานคล้ายอะไรให้เรานึกถึง ปั๊มก็แล้วกันปั๊มต่างๆโดยเฉพาะปั๊มน้ำเนี่ย ปั๊มน้ำนี่มันคอยสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ มันไม่ใช่ปั๊มน้ำหัวใจเนี่ยมันเปรียบเหมือนปั๊มน้ำที่คอยสูบฉีดเลือด ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย อ้าวมันสูบไปโดยผ่านเครือข่ายของ อะไร ของหลอดเลือด หลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำอยู่ตลอดเวลา อ้าว แล้วหัวใจเนี่ยมันตำแหน่งมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ช่องอก อยู่ระหว่างปอดทั้งสองข้างแต่หัวใจก็แปลกมันมีหัวใจเดียวแหละแต่มันก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะมันจะเยื้องไปทางซ้ายเล็กน้อยเวลาเราคลำหัวใจ กรุณาคลำไปทางซ้ายนิดนึงอ่ะมันก็จะ ได้ยินเสียงหัวใจเต้น หัวใจประกอบไปด้วยเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ มันมีแบ่งออกเป็น4ห้องมันมีหัวใจห้องบนหัวใจห้องบนมี2ห้อง ห้องบนซ้ายและห้องบนขวาหัวใจห้องล่างก็มี2ห้องคือหัวใจห้องล่างซ้ายและล่างขวา แหม เพลงยังต่อเลยว่าหัวใจมี4ห้องแล้วจะแบ่งจะปันไปให้ใคร หรือจะให้เขาหมดเลยทั้ง4ห้องอันนี้เป็นเฉพาะเนื้อเพลงนะจริงๆแล้วก็ ใครจะแบ่งหัวใจไปให้ใครได้